ครับเนี่ยที่ใส่ออกมานะครับ สิ่งที่ผมสัมผัสได้คือมันไม่มีแรงปะทะ มันกินแล้วเสียงมันเงียบกว่านะครับ แล้วข้อสองคือผมว่ากรณีที่ย้อนเสี้ยนไม้แผ่นหนึ่งบางทีมันมีภูเขาขึ้นภูเขาลงเนี่ย เจ้าตัวนี้มันจะช่วยเรื่องย้อนเสี้ยนนะครับ มันจะกินเป็นเกลียว มันจะไม่เปิดเสี้ยนออกมานะครับ สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีเครื่องรีดที่เรานำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยเยอะอยู่แล้วก็คือเจ้า JEMAR รุ่นนี้นะครับ ปกติก็จะเป็นใบเครื่องรีดเนี่ยจะเป็นใบตรงๆนะครับ ใบคาร์ไบด์หรือว่าใบ high speed เนี่ย แต่วันนี้ผมมีตัวเป็นใบ spiral หรือว่าใบเม็ดข้าวโพดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะช่วยเป็นเกลียวลดแรงปะทะให้เสียงที่เงียบลงความนิ่มนวลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับราคาตัวนี้เราเปิดกันที่หมื่นกลางๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปครับ ครับสำหรับกล่องก็จะบรรจุมาประมาณอย่างนี้นะครับ น้ำหนักโดยประมาณตัวนี้ สามสิบ โลโดยประมาณนะครับครับ เปิดกล่องมาตัวนี้เขาจะ protect ด้วยโฟมมาเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะให้เห็นเนี่ยเนี่ยครับประมาณ สามสิบ โลนะครับ ครับ อันนี้ก็ มี ใส่กล่อง accessory มานะครับ ครับ ตรงนี้ตอนใช้เราก็ดึงสติกเกอร์ออกนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นสแตนเลสนะครับแล้วด้านหน้าตรงนี้นะครับก็ติดป้ายมาตัวนี้ สองพัน วัตต์นะครับสำหรับรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นกล่อง accessory นะครับ ก็จะให้เป็น manual มาหนึ่งเล่มนะครับ แล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่น spiral นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ ตัวนี้เขาจะให้ประแจไว้เดี๋ยวให้ดูกันอีกทีหนึ่งอันนี้พวกชุดอุปกรณ์หมุนขึ้นลงนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะให้เป็นกระจังนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวมือหมุนลงไปนะครับ ตรงนี้เขาจะมีสเกลบอร์ดด้วยครับ รอบหนึ่งเนี่ย หนึ่งจุดหก มิล ครึ่งรอบ ศูนย์จุดแปด มิลนะครับ ครับ ตรงนี้เป็นกระจังสำหรับดูดฝุ่นอย่างที่บอกฝุ่นจะออกท้ายเครื่อง เดี๋ยวผมอนุญาตถอดให้ท่านดูก่อนครับว่าเปิดมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยฮะ มันจะเป็น spiral แบบนี้นะครับ ก็คือใบเม็ดข้าวโพดหรือว่าที่เราเรียกกันเนี่ยแหละครับ ก็คือแบบเกลียวนะครับ มันจะกินแบบเกลียวหมุนวน มันจะลดแรงปะทะนะครับ หรือว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อย่างนี้ก็เป็นดอกคาร์บายที่มีลักษณะเป็นแบบเกลียว แบบเกลียวเนี่ยกับแบบใบตรงๆแบบนี้นะครับ มันจะกินไม่เหมือนกัน แบบนี้มันจะกินปะทะปั้ง หนึ่งแล้วมาปั้งสองกินทั้งหน้าเลยนะครับ หมุนไปอาศัยความเร็วรอบช่วยนะครับ ปั้งปั้ง แต่ตรงนี้มันจะกินเหมือนเรากิน กินเก็บไป มันจะลดแรงปะทะครับ มันจะไม่ปั้งครับ มันจะกินไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ กินไปตามเกลียววิ่งไปตามนี้ครับ หนึ่งแล้ววิ่งไป เรียกว่า spiral มันจะลดแรงปะทะ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้มันก็จะไม่สูงมาก แล้วก็ลดโหลดของเครื่องด้วยครับสำหรับตัวเม็ดข้าวโพดเนี่ยมีสองแถวนะครับ แล้วก็เรียงกันนะครับ แถวหนึ่งก็จะมี สิบห้า เม็ดนะครับ แล้วก็เขาจะให้ตัวประแจนะครับสำหรับถอดใบ ออกมากรณีที่เราจะหมุนเปลี่ยนคมเนี่ยนะครับ แต่ท่านที่ใช้อยู่แล้วคงเข้าใจดี แต่ว่าถ้าท่านยังไม่ใช้จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวเม็ดข้าวโพดตัวนี้หรือว่าใบ spiral เนี่ยเขาจะมีหมายเลขให้หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เป็นคือหมายเลขสี่เนี่ยแหละครับ แต่ว่า เรากินเนี่ยเราก็กินหมุนไปทีละ จุดทีละจุดไปถึงว่าถ้ามันทื่อแล้วนะครับ เราก็หมุนไปก็เท่ากับว่ากินได้สี่ครั้งนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เรามี ชุดที่เป็นอะไหล่มาให้ด้วยนะครับขนาดตรงนี้นะครับเป็นสิบห้ามิล คูณสิบห้ามิลนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็เราก็มีขายเป็นแพ็คอย่างเงี้ยนะครับแพ็คละสิบเม็ดก็พันต้นๆนะครับ ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมถอดด้านข้างเครื่องให้ดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะครับตัวนี้ฮะเนี่ยฮะ พวกอุปกรณ์ตอนนี้อะไหล่ตัวนี้สายพานเนี่ยเปลี่ยนเป็นรุ่นสีดำแล้วตัวนี้จะให้ความเหนียวกว่าสีเหลืองๆนะครับตัวนี้จะเหนียวกว่าครับ ครับหรือว่าด้านล่างนะครับตัวฐานเฟืองตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นโลหะแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้เป็นพลาสติกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องเบาๆให้ท่านเห็นภาพของการหมุนตรงนี้นะครับ นะครับเครื่องก็จะหมุนไปไว้ก็จะกินแบบเกลียวอย่างเงี้ยฮะแล้วมันจะกินทั่วแผ่นเลยครับอย่างที่บอกนะครับถ้าท่านจะใช้ดูดฝุ่นก็ใช้เครื่องนี้หรือถ้าไม่ดูดฝุ่นเราก็เปลี่ยนกระจังนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกระจังนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบการใส่กันดูนะครับตรงนี้สเปคสูงสุดเนี่ยใส่ได้ประมาณหกนิ้วโดยประมาณครับความสูงส่วนความกว้างเนี่ยจริงๆมันสามร้อยสิบแปดมิลก็สิบสองนิ้วกว่าๆแต่ผมตีเป็นสิบสองนิ้วไปนะครับความกว้างแต่ว่าอย่างว่านะครับยิ่งกว้างแล้วก็ต้องกินเบาๆหรือว่ากินน้อยๆเพราะเครื่องมันจะโหลดหรือว่ามอเตอร์มันโหลดนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ไม้สักกันดูอันนี้มันเรียบมาระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองให้ดูหรือว่าอารมณ์หรือว่า feeling มันดูนะครับ อันนี้กินครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้ก็ความเรียบไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับอันนี้มันจะกินแบบ SPIRAL เรียบนะครับ ผมสังเกตว่าขี้ฝุ่นมันจะออกเป็นเกลียวมันจะละเอียดกว่าข้อหนึ่งแล้วข้อสองคือผมว่าเสียงมันเงียบกว่านะมันไม่แป๊ดนะครับไม่ปะทะนะครับ อ่าอันนี้เป็นไม้สักไม้สักก็คือขึ้นชื่อว่าเป็นอ่าไม้ที่กินใบเลื่อยหรือว่าใบคมตัดหรือว่าใบเครื่องรีดนะมากที่สุดมันจะ อ่าทำให้ high speed มันจะทื่อเร็วนะครับหลายท่านมักถามว่าไม้แดงไม้ประดู่ไม้เต็งอะไรแข็งๆได้ได้ไหมจริงๆไม้แข็งเนี่ยกลับร่วนกว่านะครับเดี๋ยวผมลองกินอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับลองดู แนวที่กินมานะครับถ้าเทียบกับอันเก่านี่ นี้มันจะช่วยในเรื่องของพวกกรณีย้อนเสี้ยนเนี่ยตรงกิน SPIRAL เนี่ยจะดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวผมลุยไม้โอ๊กอันนี้หน้าประมาณหน้าแปดนะครับเดี๋ยวลุยกันเลยดิบๆอย่างเงี้ยแหละครับลองใส่กันดู เออเสียงเบาลงนะครับเสียงมันจะเบาลง นี่แหละครับกินละอันนี้อย่าง ถ้า ไม้หนากว้างๆเนี่ยเอาสักอย่างเก่งอย่าเกินครึ่งรอบนะครับ เสียงเบาดีเสียงเบาครับ โอ้เสียงนิ่มขึ้นเยอะครับ ครับเนี่ยที่ใส่ออกมานะครับสิ่งที่ผมสัมผัสได้คือมันไม่มีแรงปะทะ มันกินแล้วเสียงมันเงียบกว่านะครับแล้วข้อสองคือผมว่ากรณีที่ย้อนเสี้ยนไม้แผ่นหนึ่งบางทีมันมีภูเขาขึ้นภูเขาลงเนี่ยเจ้าตัวนี้มันจะช่วยเรื่องย้อนเสี้ยนนะครับมันจะกินเป็นเกลียวมันจะไม่เปิดเสี้ยนออกมานะครับ โดยเฉพาะตรงนี้แหละครับ อย่างตาเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอตรงเป็นไม้เป็นแผ่นเนี่ยหมายว่าไม่ได้เป็น SPIRAL หรือว่าเป็นเกลียวเนี่ยตรงนี้ตามันจะเปิดเลยครับ แล้วตรงนี้มันก็ไม่ค่อยกินหัวกินท้ายไม่รู้ว่ายังใหม่อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าลูกกลิ้งมันใหม่อยู่มันก็อาจจะเหยียบหนึบดีนะครับก็ช่วยได้อีกระดับหนึ่ง อ่าอันนี้ใส่แล้วเดี๋ยวผมขอดูใบกันก่อนนะครับว่าใบที่ออกมาเป็นยังไงเนี่ยฮะ อันนี้ผมถอดปลั๊กแล้วนะครับตัวนี้เม็ดตัวนี้ ก็มันจะช่วยกันกินอย่างที่ผมบอกมันจะกระจายกันกินเป็นเกลียวแล้วก็กินได้ถึงสี่ครั้งสำหรับเม็ดคาร์ไบด์แบบนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นการเปิดตัวเจ้าเครื่องรีด JEMAR ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นแผ่นอ่าเป็นใบรีดที่เป็นลักษณะตรงแต่วันนี้มีแบบ SPIRAL หรือว่าแบบเม็ดข้าวโพดวันนี้เปิดตัวอยู่ที่หมื่นกลางๆอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงเล็กน้อยแต่ในช่วงแรกเลยผมจะมีโปรโมชั่นเดี๋ยวติดตามกันครับ